ห้า อันดับดารา Hollywood ที่รวยที่สุดในโลก อันดับ ห้า ดเวย์น จอห์นสัน หรือที่รู้จักกันในชื่อ เดอะร็อก มีทรัพย์สินสุทธิประมาณ แปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ สี่ เจอร์รี ไซเฟลด์ นักแสดงตลกชื่อดังจากซีรีส์ เซนเฟลด์ มีทรัพย์สินสุทธิประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ สาม ไทเลอร์ เพอร์รี่ นักแสดง ผู้กำกับ และโปรดิวเซอร์มากความสามารถ มีทรัพย์สินสุทธิประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ สอง เจซี แรปเปอร์ โปรดิวเซอร์ และนักธุรกิจชื่อดัง มีทรัพย์สินสุทธิประมาณ สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ หนึ่ง เจมี่ เกิร์ต นักแสดงหญิงชื่อดัง มีทรัพย์สินสุทธิประมาณ สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ